เพลงอะไรอีก
อย่าแม่เอามาเยอะ อย่าเอามาร้องเพลง
น้อง
ลอยกระทง
รักกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
สิบสอง
ลอยลอยกระเทย ลอยลอยกระทิงลอยกระทงกันแล้วโอ้เชิญน้องแก้ว
อ๋อนอนลงเหรอ
เอาไม่ถูกเหรอ
ร้องเอาร้องไง
โอ้เชิญน้องแก้วออกมารำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงแล้วจะส่งให้เราสุขใจแล้วจะส่งเอาติ
ใจ
เสือโซ
<laughs>
ก่อน
แล้วเอาใจ
พ่อเราก็ร้องไม่ได้นะพ่อเราร้องได้นานแล้ว พ่อไม่ได้ร้องนานแล้วอ่ะ
ตอนหนูไม่ร้องงานเลย
อ่าน้องเพชรร้องเพลงนี่ได้ไหมชีเสิร์ฟอ่ะ
ไม่เอาหรอก
เอาเพลงอะไรฮะ
เอาแบบ
บังเอิญมันได้ได้ไหม
ไม่ได้
สวย
อ๋อพี่พลอยก็พ่อขอหวีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนคุณแม่ก่อน
สวัสดีค่ะกันอ่าสวัสดีพร้อมกันเลยเอาหน้าเอาหัวมาจุ่มกัน
อันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีบเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดย่าอยากให้รางวัลจังนี่ย่าสัญญา
ญาติไหน
ย่าให้รางวัลตลอดเลยใช่วันละ
หรอ
สองสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยทุกวันเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอขอหวีหน่อยค่ะ
ไม่ต้องให้รางวัลก็ได้ครับแต่เข้ากลุ่มวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงมีคุณแอนอรดีด้วย
ผมสวยจังเลยเนี่ยดูสิพ่อ
อีพี ที่สิบเอ็ด
นอจะดี
อ๋อแอนอรด
อ๋อเอาเพลงีนี้ใช่ไหมอ่าพอขึ้นร้องพร้อมกันนะพร้อมพ่อนะ
แอนนอจะดี
แอนอ รดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝัน
ตามความฝัน
จาก
บ้านวันนั้น
นั้นด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่สำสูงช่ำชุงโปรดเมตตา ตอบสิ อีลา
แน่
เนเดอ ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระคู่เมืองช่ำชู
ก็ไปกินข้าวแล้วนะ
เอาหนูไม่แต่งหน้าเหรอโอเคได้เลยไปไปไป
หนูไปกินข้าวแล้วนะ หนูไปกินข้าวแล้วนะพนะ มันหิวเขา
นี่ไง มันร้อนอยู่นะคะผักอ่ะ
คือแอนครับเอาลูกแอนเนาะก็สิคือแอนตัวพี่น้อง
ไข่ต้มไข่เจ้า
ไข่ต้มด้วย ไข่ต้มด้วยค่
งั้น
ยังลอย
ะ
มีเน็ตพอ
ลอยลอย
อืม
กินเลยค่ะเอาหยิบกินคนละลูกอย่าอย่ากัดเยอะอย่ากัดเยอะ
ครับผมอ่า
โอ้นี่
ไข่เจียว
โอเคขอบคุณค่ะ
ไอทิพย์ฉายแววนักร้อง Happy Family ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
จ้ะ ไม่ค่ะเอา
มาเรียกทุกคนเข้ากลุ่มวินาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้เริ่มการแสดงแล้วนะครับผม พี่พี่แม่แม่คุณย่าคุณยายน้องเพชรน้องพลอยหรือแฟนคลับแอนบอยเนี่ยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับขอกำลังใจอีกสักรอบอีกสักครั้ง อี พี สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับแล้วเราจะเปิดเหมาใหม่เดือนกุมภาพันธ์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับกดลิงก์ ปักหมุดที่เอ่อ
พ่อจ๋า
กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผม
ก่อนไหม
กดลิงก์ไปเลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่าซื้อบัตรนะฮะ
อุ้ยน่าอร่อย
ก็เหมือนเราที่เคยซื้อกันมาหลายๆครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะส่งหมายเลขบัญชีไปนะครับส่งหมายเลขบัญชีเรียบร้อยเราก็ส่งสลิปไปเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม
ไข่ได้ไหม
หรือใครที่ โอนแล้วแต่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้เนี่ย
เอาข้าวใส่ด้วยได้ไหม
ส่งไปที่เฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับ
ไข่แดง
ผมสามารถดึงเข้ากลุ่มได้
ที่เรากินคือไข่ขาว
ผมขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็
ไอ้นี่คืออะไรครับแม่
เชิญค่ะ
แต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับ อ่ะหนาคุณหนาคุณแม่นคือบอกคือเก่าอ่ะ
คนโสดเนาะ
หนาคือเป็นมนมนหนาคือบอกคือเก่า
หนาคนโสดเนาะ
หนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจค่ะใช่แล้วครับผม สัญญาณไม่ค่อยดีด้วยตอนแรกก็คิดว่าเกือบจะไม่ได้
ระวัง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 
เกือบจะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไลฟ์เมื่อกี้ดันให้ถึง สามพันห้าร้อย กันนะตอนนี้ สามพัน หรือยังครับ ยังไม่แน่ใจเลยตอนนี้ สามพัน หรือยัง
กินไข่เหลืองหนูกินแต่ไข่ขาว ลงไปไหม มันต้องลงไปหรอปะปะ
มันก็ตรงลงไปกินข้างล่าง
ไปไหนอ่ะ
ลงไปข้างล่างเพราะว่าแม่จะแต่งหน้า
พี่แมนเอ๋วางของเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่แต่งไปเลย อ่ะพี่ดิ ยกอันนี้ไปกินข้างล่าง ให้หนูหน่อย
กินในเต็นท์หน้าอาร์ตเลยปะ
กินในเต็นท์อานะ
ยายรู้ก่อน
เข้าแล้วครับขอบคุณครับรอใน